วันนี้นะคะกิ๊กจะมารวบรวมรถเก๋งผ่อนถูกผ่อนเริ่มต้น สามพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ แล้วก็ที่ร้านกิ๊กนะคะ ยังมีให้เลือกมากกว่า แปดสิบ คันเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนอยากได้รถยี่ห้ออะไร กิ๊กมีให้ลูกค้าเลือกแทบทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็น Honda Toyota Suzuki หรือแบรนด์อื่นๆกิ๊กก็ยังมีให้ลูกค้าเลือกรับชมอีกมากมายเลยค่ะ
และ Starcar ของเราก็เปิดบริการมากว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งมีลูกค้ารีวิวมากมายให้ได้รับชมกัน
ออกง่ายค่ะ ใช้เอกสารไม่ยุ่งยากเลย
พนักงานที่นี่ดีครับ แนะนำดีครับ พูดจาดีโปร่งใสทุกอย่าง
ประทับใจเลยค่ะ คือชอบตั้งแต่เห็นใน
ในรูปใช่ไหมคะ
ในรูปแล้ว
เขาจองมาจากออนไลน์ตรงปกไหมเอ่ย
ตรงดีกว่าปก
แต่หากห่วงเรื่องของ service Starcar ของเราก็ดูแลลูกค้าให้พร้อมทำรถให้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นสปาขัดสีเคลือบเงา พร้อมกับมีรับประกันรถไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำอย่างแน่นอน
แล้วก็ถ้าหากลูกค้านะคะดูถึงนะตอนนี้แล้วสนใจนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด สอง แปด เก้า สี่ สาม หรือ contact ด้านล่างได้เลยค่ะ